จิงมือจิงนี้จิงมือนะคะมันก็มันก็จะเฉียดเฉียดนจะไม่เต็มอ๋ออ่าพ่อจับพ่อจับให้เขาใส่กระดาษเอาใหไปเล่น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 ให้หนูอันนี้อ่ะนี่อ่ะนีรอ่ะให้พ่อให้พ่อทำหน่อยน้ำแบบน่าอยากดูขอบคุณนะคะไปอ่ะพ่อยื่นยื่นไกลๆจับไปๆยื่นไกลๆหน่อยอยากละอยาก